สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกษรินจาก Ruamphothai นะคะ วันนี้ พี่มากับทางน้องเมย์นะคะ เป็นน้องฝึกงานของที่บริษัทนะคะ วันนี้เราจะมา ทำเทียนกันจากดูซิลงมือปฏิบัติเราฟังจากภาคทฤษฎีมาแล้ว เรามาปฏิบัติเลยจากน้องที่ยังไม่เคยทำเทียนมาดูซิการทำเทียนไขถั่วเหลืองเป็นยังไง น้องเมย์อธิบายน้องเมย์พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
สัมภาษณ์เริ่มต้นหน่อยน้องเมย์มาจากที่ไหนอะไรยังไงคะ
หนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขาการตลาดค่ะ
วันนี้เรามาเอาน้องเมย์มาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อที่เราจะได้มาดูซิการทำเทียนไขถั่วเหลืองมันเป็นยังไง พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มาเลยดูซิวันนี้เราจะทำเทียนอะไร เราเรียกว่าทำเทียนใส่แก้วนะคะ ใส่แก้วหรือเราเรียกว่าเทียน ในคอนเทนเนอร์นะคะ มาดูอุปกรณ์ว่าสิ่งที่เราจะต้องมีอะไรคะ อย่างแรกเลย 1มีแก้ว 2มีไส้เทียนและตัวนี้คืออะไรคะ เป็นตัวล็อกไส้ แล้วก็มีเราง่ายๆ เรามีสติกเกอร์ในการที่จะช่วยเรื่องการ move การเคลื่อนย้ายของไส้เทียนนะคะ ให้มันตรง สิ่งที่สำคัญเลยมีน้ำหอมนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญสิทธิ์ถ้าไม่มีไม่ได้ค่ะ soy wax วันนี้เราใช้ C3 นะคะสำหรับผู้เริ่มสำหรับทำเทียนนะคะ มันจะง่ายมาก หม้อต้มไส้เทียน ตัวคนน้ำตาเทียน ตัวคนน้ำตาเทียน แล้วก็ ถัดไปก็คือเราทำเลยนะคะ
หนูเปิดเลยนะ
โอเคค่ะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราทำก็คือว่า ให้น้องเป็นคนทำนะคะหนึ่งเราเอาแว็กนะคะ ใส่เข้าไปแว็ก C3 อ่ะก็จะเป็นในนี้เป็น soy wax 100%นะคะ
ใส่ปริมาณเท่าไหร่คะ
ใส่ประมาณเราดูว่าเราจะทำแก้วเท่าไหน อันนี้ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องรู้คำนวณ อันนี้ระหว่างการรอให้ตัวไขถั่วเหลืองละลายนะคะ ดูสิ
เราต้องรอจนเขาละลายหมดก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือง่ายๆของการทำเทียนเลยเราเอาตัวไขถั่วเหลืองนะคะ ใส่ในหม้อต้มแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ ค่อยๆละลาย ก็คือว่าต้องต้มตรงกับความร้อน เพราะมันจะกินเป็นการถ่ายเทความร้อนได้ดี ถ้าบ้านเราเนี่ยบ้านเราเป็นเมืองร้อน เราไม่ต้องไป double boil สิ่งที่เขาอธิบาย double boil ของเมืองนอกก็คือบ้านเขาติดลบประมาณ 20 องศา มันต้องรักษาความร้อนอุณหภูมิตลอดเวลา บ้านเราเป็นเมืองร้อน เราต้มตรงได้เลยเหมือนถ้าเราไม่มีหม้อเขาเรียกหม้อความร้อนอย่างนี้หม้อต้มความร้อนอย่างนี้ เราก็ใช้หม้อแกงแล้วก็ต้มตรงกับแก๊สได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะเราค่อยๆ รอมันละลาย ค่อยๆละลาย ลองดูนะคะว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะแว็กมันก็ค่อยๆละลายเราไม่ต้องเร่งไฟแรงนะคะ เราก็เหมือนให้ต้ม ปกติไปสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเขาเรียกเราวัดปริมาณว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้แก้วประมาณเท่าไหร่อันนี้สำหรับแก้วเล็กอันนี้เป็นแก้วไซส์ S ก็ประมาณ80 กรัมนะคะ และตัวถ้าตัวใหญ่นี้ประมาณ200 กรัมค่ะมาระหว่างรอเรารอซิเราตั้งไส้เทียนให้น้องเมย์เป็นคนทำเลยค่ะ ระหว่างการรอเราก็เอาไส้เทียนเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไส้เทียนติดกับสติกเกอร์
แล้วก็ สติกเกอร์นี้ติด
ติดเพื่อตั้งไส้ใช่เอาออกแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ตัวปืนยิงความร้อน
แล้วระหว่างปืนยิงความร้อนกับตัวสติกเกอร์ไหนดีกว่ากันเหรอคะ
ถ้าสมมุติทำเยอะๆนะคะก็พี่ก็จะแนะนำเป็นตัว กาวร้อนแต่มันจะต้องมีการเก็บขอบนิดนึงแต่ตัวนี้คือแค่แกะแล้วก็แปะมันก็อยู่ทนค่ะ
ตัวนี้สะดวกกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะเราก็ให้อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เราทำแก้วเล็กกับแก้วใหญ่ อันนี้อีกอันหนึ่ง สังเกตไหมคะ น้ำเทียนมันจะใส ตัวนี้นะคะ เป็น C3 เราของ RPT เป็นผู้นำเข้าสำหรับในเมืองไทยแล้วก็เราก็ส่งออกประเทศเพื่อนบ้านด้วย เสร็จเราเตรียมแก้วเสร็จแล้วเราก็ วางไว้เพื่อที่จะเขาเรียกเตรียมผสม น้ำเทียนนะคะอันนี้เราก็ใส่ที่ล็อกไส้เขาอันนี้ก็คือว่า ถ้าอันนี้ก็แบบสะดวกก็คือว่าเป็นสแตนเลสก็วางล็อกไส้เทียนเลยหรืออีกอันหนึ่งเราอาจจะสามารถใช้แบบว่าพวกตะเกียบถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการเราก็ใช้ตะเกียบได้ค่ะ
แบบนี้
แต่ข้อเสียก็คือตะเกียบมันต้องมีการบีบไม่งั้นมันล็อกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เราใส่ไป เสร็จระหว่างทางเนี่ย เรารู้สึกว่าถ้าเราใส่ทำสองแก้วเนี่ยมันน้อยไปเราก็จะใส่ตัว ไข่ถั่วเหลืองเพิ่มนะคะ
เราสามารถใส่เพิ่มเข้าไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงขนาดการที่เราเขาละลายเนี่ยค่ะเราต้องคนไหมคะ
ไม่ต้องคนค่ะ ไม่ต้องคนอะไรเลยค่ะเพราะยิ่งการคนมันทำให้เกิดฟอง ซึ่งมันจะเกิดฟองอากาศเวลาเราเรียกการทำงานเนี่ยมันอาจจะมีฟองอากาศเกิดขึ้นมาได้เราค่อยๆให้มันละลายไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าเราก็เปิดไฟอ่อนๆเพราะว่าตัวนี้มันจะมีหม้อควบคุมอุณหภูมิได้ค่ะ เราก็ดูให้แบบว่าค่อยๆค่อยๆให้มันละลายไป แต่บางทีลูกค้าบางท่านก็จะถ้าสมมติว่าทำที่บ้านก็จะบางทีเขาก็ใส่ไมโครเวฟแต่โดยปกติไมโครเวฟมันค่อนข้างจะคือมีความเสี่ยงมากกว่าแต่ตัวไขถั่วเหลืองเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าแนะนำก็คือ เขาเรียกเป็นตั้งหม้อความร้อนน่าจะดีกว่าค่ะ นี่นะคะเราก็รอจังหวะ รอให้เทียนถั่วเหลืองเนี่ยน้ำมันละลาย
หนึ่ง
สังเกตง่ายๆนะคะเราต้มเทียนให้น้ำตาเทียนไอตัว soy wax อะค่ะให้มันมีความใสเห็นใต้ก้นหม้อค่ะอันเนี้ยเราจะดูว่าเขาเรียกอันเนี้ยมันต้องต้มให้ถึงได้ขนาดเนี้ยค่ะอุณหภูมิเรามีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยนะคะอุณหภูมิเนี่ยประมาณ 85 องศาถึง 90 องศาอันนี้85 องศาใช่ไหมคะแล้วเราก็ยกลงหม้อ จากเตาได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ในตัว จานะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะอันนี้เราใส่ไปแค่ประมาณว่าเราทำ2กลิ่นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราใส่แค่ตัวอันใหญ่ก่อนละกันเราใส่ไม่ต้องหมด
พอไหมคะ
ใส่ไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึงใส่ไปสักประมาณครึ่งนึง โอเคพอละค่ะอันนี้นะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อันนี้สิ่งที่เราได้มาเรามีวัดอุณหภูมิ อยู่ที่ประมาณ78องศาโอเคเราใส่น้ำหอมเลยค่ะน้ำหอมเราก็อันนี้บริษัทก็นำเข้ามานะคะน้ำหอมให้เดี๋ยวพี่ใส่น้ำหอมให้นะน้ำหอมเนี่ยก็ใส่มากขึ้นอยู่คุณภาพของน้ำหอมนะคะเราก็ใส่ประมาณ 5-8% นะพี่ทำนานแล้วพี่ก็ เริ่มเชี่ยวชาญพี่ก็ลักษณะการดมกลิ่นเอา อันนี้กะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 8% เนี่ยค่ะ ให้น้องลองทำก็คือเขาเรียกอะไรเราก็จะคนให้เกิดคนเบาๆดูว่าให้มันเกิดใส เนื้อน้ำหอมน้ำหอมนั้นเป็นกลุ่ม fragrance oil ใช่ไหมคะเวลาคนเสร็จเรียบร้อยให้มันใส่เป็น เนื้อเดียวกับเทียนลองซูมดูนะคะ
กำลังจะใส่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ เทใส่แก้วเลยค่ะ เราพอเราเทเนี่ยเราแนะนำให้เทก่อนแล้วค่อยล็อกไส้เทียน
เทเลยนะคะ
เราก็เทจากตรงกลางไส้นะคะ
ใช่ล้มแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราใช้ตัวล็อกไส้อะค่ะอยู่ตรงกลาง โอเคเรียบร้อยกะพอดีเลย แล้วเราก็ใส่ตัวที่ล็อกไส้เทียน หรือเราอาจจะล็อกไส้เทียนไปก่อนก็ได้แต่บางทีการล็อกไส้เทียนเนี่ย ไปก่อนบางทีมันทำให้ตัวล็อกมันเลอะอะค่ะ แล้วมันเทยากขึ้นอันนี้ค่ะก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วเราก็รอจนตัวเทียนแห้งเทียนแห้งก็จะอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงหรือเรา ทิ้งไว้ข้ามคืนแต่ข้อสังเกตที่ดีคือพอน้ำหอมพอเราใส่เทียนกลิ่นที่เราได้สัมผัสกับกลิ่นที่ใส่เทียนมันต้องเป็นกลิ่นเดียวกันคืออันนี้คือคุณภาพของน้ำหอมค่ะแต่พี่เลือก C3 ก็คือว่า C3 เนี่ยมันจะทำให้หน้ามันเรียบกริบเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอารูปมาให้ดูนะคะอันนี้พี่ทำไว้นานแล้วประมาณเกือบ3 เดือนแล้วหน้ามันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ พอเราเก็บไว้นานๆหน้ามันจะมีคราบขาวเล็กน้อยค่ะ
หนูมีคำถามค่ะถ้าเกิดมีคราบขาวแบบนี้เราสามารถเช็ดออกได้ไหมคะ
ได้เลย ไม่ได้มันเป็นในแง่ธรรมชาติของไขถั่วเหลืองอะค่ะ ค่ะ
แล้วระหว่างไส้เทียน eco เนี่ยค่ะกับไส้เทียนไม้อะค่ะอันไหนดีกว่ากันคะ
ไส้เทียน eco เนี่ยข้อสำคัญก็คือเขาเรียกอะไรอะมันดีทั้งสองตัวแต่เรื่องของเขาเรียกอะไรมันขึ้นอยู่กับ feeling เพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าให้มีความเสถียรเนี่ยไส้เทียน eco ที่เป็น cotton 100% เนี่ยมันจะดีกว่าแต่ไส้เทียนไม้บางทีคือเขาเรียกการจุดเนี่ยมันให้ feeling ที่ดีมันจะเกิดเสียงแครกแครกคล้ายๆเสียงไม้เสียงการเผาไม้แต่ มันจะมีเขม่า มันสร้างเขม่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไส้เทียนไม้เนี่ยการใช้เราต้องใช้ประกบกัน2ตัวคู่กันเป็นแซนด์วิชมันจะเกิดการเผาไหม้ได้ดีและปัญหาอีกอย่างที่ชอบไส้เทียนไม้บางทีมันจุดๆดับๆมันเป็นธรรมชาติของมันคือเราก็ต้องใช้การดูแล ในการเรื่องพราจุดค่อนข้างจะเยอะมากกว่าค่ะ
อ๋อค่ะ
มีอะไรคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
อืทั้งสองไส้เทียนเนี่ยค่ะคือเวลาเราจุดเนี่ยกลิ่นจะออกเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ที่คุณภาพน้ำหอม
เหมือนกัน อยู่ขึ้นนะคะน้ำหอมแล้วก็อยู่ที่การ balance ของไส้เทียนอย่างเช่นถ้าตัวเนี้ยค่ะหน้าเทียนที่อยู่ที่ประมาณ7 เซนครึ่งถึง8 เซนเนี่ยค่ะเราก็จะแนะนำไส้เทียนที่อยู่ที่ประมาณเบอร์ประมาณ47พาย ซึ่งเขาเรียกยิ่งเขาเรียก ถ้ามันเล็กใช่ไหมคะมันจะทำให้การเผาไหม้ไม่ดีก็คือเขาเรียกการกระจายกลิ่นเนี่ยมันจะน้ำตาเทียน surface มันจะน้อยอันเนี้ยมันก็ต้องใช้แบบว่าคำนวณนิดนึงไม่ใช่ว่าไส้เทียนบางทีเขาแบบแก้วใหญ่แล้วใส่ไส้เทียนเล็กกลิ่นมันจะไม่ค่อยออกแล้วเรื่องคุณภาพกลิ่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้ก็พี่ก็เลยทำคลิปให้มาดูสำหรับง่ายๆเพราะว่าเป็นการทำเทียนง่ายนิดเดียวแต่สิ่งที่สำคัญเราก็ต้องเข้าใจว่าแว็กที่เราใช้อ่ะมัน ตรงกับประเภทที่เราใช้หรือเปล่า เพราะว่าในตลาดมันมีแว็กหลายประเภท ซึ่งเราต้องเลือกแว็กให้ถูก แล้วก็2น้ำหอมเราต้องเลือกน้ำหอมที่มีคุณภาพ เพราะว่าน้ำหอมที่ในตลาดมีหลายเกรด มีทั้งหัวน้ำหอมแท้และมีการผสม ซึ่งบางทีมันก็จะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ทำเทียนไม่ประสบความสำเร็จค่ะ และคือการควบคุมอุณหภูมิ อันนี้เราใช้ห้องที่เราวันนี้เราใช้ห้องที่ถ่ายทำเราเป็นห้องที่อยู่ในห้องแอร์ก็ประมาณ 25 องศา เราก็เทเทียนที่ประมาณใส่น้ำหอมผสมอยู่ที่ประมาณ 80-90 องศาไม่เกิน แล้วการเทลงไปพอเราใส่น้ำหอมมันก็ drop ลงมาก็เหลือประมาณ 70 องศานิดๆอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรากลับมานะคะ จากที่เราเททิ้งไว้ 3 วันพอดีว่าเราไม่ว่างกันเราก็ทิ้งไว้ แล้วดูซิว่าหน้าทิ้งไว้เป็นยังไง อันนี้ไอตัวที่เราเททิ้งไว้ใช่ไหมคะ หน้าสังเกตว่า C3 น่าจะเรียบอะค่ะ อันนี้เป็น character ของ C3 ปกติการทำเทียนเนี่ยปกติพอถ้าเราเทแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราเซตทิ้งไว้ให้มันเซตตัวไว้ประมาณสัก 24 ชั่วโมงเราก็ใช้ได้ แต่ปกติที่เรา test กันเนี่ยพอเรา test เพื่อเช็คกลิ่นใช่ไหมคะพอเราให้มันเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เช็คกลิ่นน้ำหอมได้เลย เราจะดูว่าน้ำหอมที่เนี่ยเราจุดพอเราจุดกับน้ำหอมที่เราดมจากขวด มีกลิ่นเพี้ยนไหมเพราะว่าปกติถ้าเป็นแว็กที่ดีเพราะว่าแว็กเป็นตัว carrier ในการที่จะทำให้ กลิ่นน้ำหอมชัดเจนขึ้น ต้องเป็นถ้าแว็กที่ดีเนี่ยกลิ่นน้ำหอมจะไม่เพี้ยน แล้วไอเนี้ยประเด็นที่สำคัญของการทำ ไขถั่วเหลืองหรือไขข้าวเนี่ยต้องเลือกน้ำหอมที่ดี เช่นน้ำหอมต้องเป็น oil base 100%หรือ solvent base ซึ่งถ้ามีกลุ่มพวกน้ำหรือหมู่ OH เข้ามา มันจะทำให้เกิดการผุดตัวบนผิวเทียนนะคะ ซึ่งจะทำให้เขาเรียกการเก็บความหอมเนี่ยได้ไม่ดีอะค่ะ แล้วก็ condition ในการเก็บเทียนเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บในที่ร้อนที่เย็น การที่เวลาบางทีมันมีปัญหาการเกาะแก้วไม่เกาะแก้วอะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าบางทีเราทำในห้องเย็น แล้วเราก็ไปเก็บในห้องร้อน แล้วเราเก็บในห้องเย็น ซึ่งการปิดเปิดแอร์เนี่ยมันก็มีทำให้มีผล แต่ปกติมันก็จะไม่มีผลแค่เรื่องความสวยงาม แต่เรื่องการใช้งานไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราลองมาทำเทียนให้เห็นเป็นจะๆกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ น้องมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
หนูขอลองดมกลิ่นได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ลองดมจากขวดกับตัว น้ำหอมจริงๆว่ากลิ่นมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ที่เราใช้มี frankincense กับ oakmoss นะคะ มีแก้วเล็กกับแก้วใหญ่ที่เราทำกัน
อืม
เราจะสังเกตว่าพอถ้าเราดมจากในขวดเนี่ยกับตัว ในเทียนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะกลิ่นน้ำหอมจะไม่เพี้ยน
ใช่ค่ะกลิ่นน้ำหอมไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำหอมเพราะว่าบางทีน้ำหอมถ้าสมมติว่าใช้คุณภาพไม่ดีเนี่ย หนึ่งกลิ่นอาจจะเพี้ยนได้เพราะว่าบางทีน้ำหอม ไม่ทนความร้อนอย่างเช่นน้ำหอมตัวนี้ของทาง RPT นำเข้ามานะคะจะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะทนความร้อนลานการเทเนี่ยเราสามารถใส่น้ำหอมใน soy wax ได้ประมาณ melt ออก melt เป็นจากแว็กซ์เป็นน้ำตาเทียนแล้วอยู่ที่ประมาณ 80-90 องศาเราสามารถ test แล้วเทใส่น้ำหอมได้เลยเพราะว่าพี่ปกติพี่ก็เคยเทแบบว่าลอง test คุณภาพน้ำหอมเนี่ยใส่ประมาณ120กลิ่นมันก็ฟุ้งกระจายแล้วกลิ่นมันก็ไม่ drop แต่ถ้าน้ำหอมแบบว่าที่เขาทำใช้กันถ้าเลือกราคาที่แบบย่อมเยาแล้วบางทีแบบว่าคุณภาพมันก็จะแตกต่างกันไป ingredient แตกต่างกันไปความแน่นของน้ำหอมมันจะ แตกต่างกันนะคะทำให้บางทีกลิ่นอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่ทำเราก็ทำเห็นว่าการทำเทียนเนี่ยไม่ง่ายไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแต่สิ่งที่สำคัญเราควรควบคุมวัตถุดิบที่เราใช้และอุณหภูมิ การเทแล้วก็อุณหภูมิห้องเป็นสิ่งที่สำคัญเป็น3สิ่งที่สำคัญนะคะ ได้วันนี้ก็คลิปที่2ก็ขอจบไปและเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องวัตถุดิบกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะเลือกใช้ได้ถูกอะค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะมีอะไรก็ติดตามของในช่องของ เซลล์ของทางบริษัทช่องทางของทางบริษัทได้นะคะค่ะมีอะไรปรึกษาทางด้านเทคนิคก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ